สสารมืดและพลังงานมืด อาจมีการคงอยู่ภายนอกมิติจักรวาลของเรา ในเอกภพที่ดูเหมือนจะไร้ซึ่งขอบเขต ไม่มีจุดจบหรือที่สิ้นสุดนั้น ยังมีปริศนาต่างๆอีกมากมาย ที่ยังรอการไขความลับจากบรรดาเหล่านักวิทยาศาสตร์ สสารมืดหรือ Dark Matter และพลังงานมืดหรือ Dark Energy ก็ถือเป็นอีกหนึ่งหัวข้อสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถไขความลับของมันได้ นิยามถึงสองสิ่งนี้ ก็มีทั้งที่ได้มาจากการทดลอง และที่ได้มาจากการตั้งสมมติฐาน ก็ในเมื่อบรรดาเหล่านักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน ก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะสามารถไขความลับของสสารมืดและพลังงานมืดได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ หรือมันอาจจะต้องใช้เวลาที่เนิ่นนานเกินกว่าช่วงอายุขัยที่เรามีก็เป็นได้ ดังนั้นในระหว่างที่รอ ทางช่องเองก็จะขอนำเสนอแนวคิดและสมมติฐานของทางช่องในหัวข้อที่ว่า สสารมืดและพลังงานมืด อาจมีการคงอยู่นอกมิติจักรวาลของเรา โดยทางช่องนั้นจะใช้ข้อมูลเท่าที่พอจะหามาได้จากช่องทางต่างๆ นำมาปะติดปะต่อเรื่องราว แนวคิดและสมมติฐาน ในเรื่องการดำรงอยู่ของสสารมืดและพลังงานมืด โดยความเห็นของทางช่องเองคิดว่า สสารมืดหรือ Dark Matter นั้น คือมวลสารของดวงดาว หรือมวลสารของกาแล็กซีที่มีการดำรงอยู่อีกฟากของมิติที่ทับซ้อน ล่องลอยอยู่ในกาลอวกาศของอีกเอกภพหนึ่งที่ไม่ใช่ในเอกภพของเรา ถึงแม้ว่าบรรดาสสารเหล่านั้นจะอยู่กันคนละมิติกับเอกภพของเรา แต่มันก็ไม่ได้ตัดขาดจากกันโดยสิ้นเชิง บรรดาสสารเหล่านั้นยังสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับบรรดาสสารที่ล่องลอยอยู่ภายในเอกภพของเรา โดยการส่งผ่านหรือส่งผลกระทบข้ามมิติผ่านทางความโน้มถ่วง ซึ่งมันสอดคล้องกับแนวคิดที่ว่าความโน้มถ่วงนั้นสามารถทะลุทะลวงมิติเวลา ข้ามกาลอวกาศ ส่งผ่านไปได้ทุกที่ ทุกความเป็นไปได้ในและนอกจักรวาล ดังเช่นในภาพยนตร์เรื่อง Interstellar ทะยานดาวกู้โลก ของผู้กำกับคริสโตเฟอร์ โนแลน และต่อมาคือการมีอยู่ของพลังงานมืด หรือ Dark energy สมมติฐานของทางช่องเองคิดว่า พลังงานมืดนั้นอาจเป็นผลพวงมาจากการขยายตัวในแบบ Cosmic Inflation ของจักรวาลที่เรากำลังอาศัยอยู่ นั่นก็เพราะว่าจักรวาลของเราอาจที่จะกำลังอยู่ในช่วงการขยายตัวในระยะแรก ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานถึง 13,800 ล้านปี หลังจากเกิดเหตุการณ์บิ๊กแบงแล้วก็ตาม ซึ่งในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่า ระยะเวลาการเกิดอุบัติการณ์บิ๊กแบงนับตั้งแต่การขยายตัวของจักรวาลในระยะแรก ระยะกลาง ไล่เลียงไปจนถึงระยะสุดท้ายของการขยายตัวนั้น ห้วงเวลาทั้งหมดนี้มีระยะเวลานานเท่าใดกัน ดังนั้นการขยายตัวของจักรวาลที่เรากำลังอาศัยอยู่ อาจเปรียบเทียบได้กับการระเบิดของระเบิดนิวเคลียร์ซาบอมบาที่เพิ่งอยู่ในช่วงระยะเวลาแรกๆของการจุดระเบิด ที่ผลจากการระเบิดของอาวุธนิวเคลียร์ คือมีการขยายตัวของผลกระทบต่างๆ ภายในรัศมีของแรงระเบิด ยิ่งอยู่ในช่วงระยะแรกของการจุดระเบิด การขยายขนาดของรัศมีแรงระเบิด ก็จะเป็นไปในลักษณะที่มีอัตราเร่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงในช่วงระยะกลาง หรือระยะท้ายๆของการระเบิด การขยายขนาดของรัศมีแรงระเบิด ถึงจะค่อยๆลดอัตราเร็วลง ซึ่งจักรวาลของเราที่กำลังอาศัยอยู่ ก็ยังไม่มีใครในตอนนี้นั้น สามารถยืนยันได้ว่า การขยายตัวของจักรวาลที่เรากำลังอาศัยอยู่นั้นกำลังอยู่ในช่วงระยะเวลาใดกันแน่ ระยะเริ่มต้น ระยะกลาง หรือระยะท้ายๆแล้ว ซึ่งแนวคิดเกี่ยวกับการขยายตัวของจักรวาลแบบ Cosmic Inflation ที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบัน ที่บรรดาเหล่านักวิทยาศาสตร์ ได้ให้นิยามมันว่ามันเกิดมาจากพลังงานมืด หรือ Dark energy แต่สมมติฐานของทางช่องนั้น คิดว่ามันเกิดมาจากการขยายตัวของจักรวาลที่เพิ่งยังอยู่ในระยะเริ่มแรกเท่านั้นเอง และหลังจากนี้จะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจของสสารมืดและพลังงานมืด ที่ได้มาจากงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ สสารมืดหรือ Dark Matter มันเป็นสสารชนิดหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของจักรวาลที่ล่องลอยอยู่ในห้วงอวกาศ โดยสสารมืดนี้ มันเป็นเพียงสมมติฐานทางด้านฟิสิกส์ดาราศาสตร์ และจักรวาลวิทยา สสารมืด เป็นสสารที่ไม่มีอัตรกิริยากับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Electromagnetic Radiation ซึ่งไม่สามารถที่จะสังเกตเห็น หรือตรวจจับมันได้โดยตรง แต่นักวิทยาศาสตร์สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของมันได้จากการสังเกตผลกระทบที่เกิดจากสสารมืด นั่นก็คืออิทธิพลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อสสารปกติ ที่ประกอบกันเป็นกาแล็กซีต่างๆ ที่ล่องลอยอยู่ในห้วงอวกาศ ซึ่งนั่นก็รวมถึงกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราด้วย นักวิทยาศาสตร์ศึกษาการมีอยู่ของมันจากการสำรวจทางอินฟราเรดหรือรังสีความร้อน คุณสมบัติเฉพาะตัวของรังสีอินฟราเรด เช่น มันจะไม่เบี่ยงเบนเมื่ออยู่ท่ามกลางสนามแม่เหล็กไฟฟ้า โดยผลกระทบของแรงโน้มถ่วงของสสารมืดที่มีต่อเทหวัตถุบนท้องฟ้าที่เรามองเห็นนั้น จากการสังเกตการโครงสร้างขนาดใหญ่ในอวกาศที่มีขนาดใหญ่กว่ากาแล็กซี โดยที่สสารมืดนั้นมีจำนวนคิดเป็นส่วนประกอบของจักรวาลทั้งหมดราวๆ 27% ของสสารและพลังงานทั้งหมดที่มีในจักรวาลของเรา ถ้าหากนำมารวมกับปริมาณของพลังงานมืดแล้วล่ะก็ พวกมันจะมีสัดส่วนที่มากถึง 95% ของทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมด ที่ประกอบกันขึ้นเป็นจักรวาลของเรานั่นเอง ส่วนปรากฏการณ์ที่ทำให้สามารถตรวจพบสสารมืด หรืออาจมีความเกี่ยวข้องกับสสารมืด เช่น ความเร็วในการหมุนรอบแกนตัวเองของกาแล็กซี หรือความเร็วในการโคจรของกาแล็กซีในกระจุกดาราจักร นอกจากนี้ สสารมืดนั้นก็ยังมีบทบาทที่สำคัญอย่างมาก ในการก่อตัวและพัฒนาการเติบโตของกาแล็กซี ผลที่ได้จากการศึกษาข้อมูลในด้านต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่มีข้อบ่งชี้ที่ว่า ในกระจุกดาราจักร และในเอกภพโดยภาพรวมนั้น ยังมีสสารชนิดอื่นๆอีก นอกเหนือไปจากสสารปกติ ที่ตอบสนองกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Electromagnetic Radiation ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ให้นิยามของสสารเหล่านั้นว่า มันคือสสารมืด หรือ Dark Matter นั่นเอง โดยที่สสารปกตินั้น จะสามารถตรวจจับได้จากการแผ่กระจาย หรือมีการปลดปล่อยพลังงานออกมา เช่น เนบิวลา กาแล็กซี ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ แต่ทว่าสสารมืดนั้น มันจะไม่มีการแผ่กระจาย หรือมีการปลดปล่อยพลังงานใดๆออกมามากเพียงพอ ที่จะทำให้สามารถตรวจจับได้โดยตรง นักวิทยาศาสตร์นั้นรู้ถึงการมีอยู่ของสสารมืดในจักรวาล ตั้งแต่ปี 1933 เมื่อนายฟรีด สวิกกี้ นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชาวสวิส จากสถาบันเทคโนโลยีแห่งแคลิฟอร์เนีย ได้ทำการศึกษากระจุกกาแล็กซีโคม่า หรือ Galactic Coma Cluster โดยทำการวัดปริมาณมวลทั้งหมดของกระจุกกาแล็กซีโคม่า บนพื้นฐานการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี บริเวณขอบของกระจุกกาแล็กซี ทำให้ทราบว่ากระจุกกาแล็กซีโคม่า มันมีมวลที่มากกว่าที่มองเห็น จากการประมาณค่าที่พบได้พบว่า การแผ่รังสีทั้งหมดในจักรวาลนั้น มีเพียง 4% ที่เป็นของวัตถุที่เรานั้นสามารถมองเห็นได้ ส่วนที่เหลืออีก 22% นั้น มาจากสสารมืด Dark Matter และอีก 74% นั้น มาจากพลังงานมืดหรือ Dark Energy ในปัจจุบันเป็นการยากมากที่นักวิทยาศาสตร์ จะสามารถทำการทดสอบหาข้อสรุปให้ได้ว่า สสารมืดนั้น มันเกิดมาจากสิ่งใด แต่ก็มีสมมติฐานที่ว่า สสารมืดมันน่าจะเกิดมาจากส่วนเล็กๆของอนุภาคบาริออน ที่ประกอบกันขึ้นจนเป็นสสารมืด ซึ่งปัญหานี้ถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ในการศึกษาด้านฟิสิกส์อนุภาค เนื่องจากมีมวลบางส่วนของระบบที่กำลังทำการศึกษานั้นได้ขาดหายไป และหลังจากนี้จะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจของพลังงานมืด พลังงานมืดหรือ Dark Energy มันคือพลังงานในสมมติฐานที่กำลังแผ่ขยายไปทั่วจักรวาล และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามอัตราส่วนของการขยายตัวแบบ Cosmic Inflation ของเอกภพ ด้วยอัตราเร่งล่าสุดคือ 74.03 กิโลเมตรต่อวินาที ต่อเมกะพาเซก ซึ่งนั่นหมายถึงเอกภพมีการขยายตัวที่เพิ่มขึ้นในอัตรา 74.03 กิโลเมตรต่อวินาที ในระยะทางทุกๆ 3.26 ล้านปีแสง ในจุดที่เรากำลังทำการสังเกตการณ์ในมุมมองที่มองออกไปจากโลก พลังงานมืดหรือ Dark energy นักวิทยาศาสตร์มักจะนิยมใช้ในการอธิบายถึงผลที่ได้จากการสังเกตการณ์และการทดลองมากมายที่มีการแสดงถึงลักษณะที่เอกภพปรากฏอยู่ในลักษณะของการขยายตัวออกอย่างมีอัตราเร่ง โดยในแบบจำลองมาตรฐานของจักรวาลวิทยานั้น มีพลังงานมืดอยู่ในเอกภพคิดเป็นราวๆ 74% ของมวลและพลังงานรวมทั้งหมดที่มีอยู่ในเอกภพ ส่วนรูปแบบของพลังงานมืดที่นักวิทยาศาสตร์มีการนำเสนอมีอยู่ 2 รูปแบบก็คือ 1. ค่าคงที่จักรวาลวิทยา หรือ Cosmological Constant มันเป็นค่าความหนาแน่นของพลังงานที่แผ่อยู่ในห้วงอวกาศอย่างสม่ำเสมอโดยทั่วกัน 2. ทฤษฎีสนามสเกลาร์หรือ Scalar Field Theory เป็นปริมาณที่มีการเปลี่ยนแปลงความหนาแน่นของค่าพลังงานที่มีการแปรผันไปตามกาลอวกาศ ซึ่งในทางกายภาพแล้ว ค่าคงที่ของจักรวาลวิทยาจะมีค่าที่เทียบเท่ากับพลังงานสุญญากาศ หรือ Vacuum Energy ในการที่จะแยกแยะการเปลี่ยนแปลงของสนามสเกลาร์ในห้วงอวกาศ ออกจากค่าคงที่จักรวาลวิทยานั้นทำได้ค่อนข้างยาก เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจเป็นไปในรูปแบบที่เชื่องช้ามากๆ นั่นทำให้การตรวจวัดการขยายตัวของเอกภพอย่างละเอียดและแม่นยำสูง จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่นักวิทยาศาสตร์จะต้องใช้เพื่อทำความเข้าใจให้ได้ว่า เพราะเหตุใดการขยายตัวของเอกภพจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อกระแสเวลาได้ไหลผ่านไป ในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป หรือ General Theory of Relativity ของ Albert Einstein ได้มีการระบุถึงการเปลี่ยนแปลงของอัตราการขยายตัวของจักรวาลนั้น สามารถที่จะระบุค่าพารามิเตอร์ได้โดยอาศัย สิ่งที่ใช้ในการบอกสภาวะของระบบ หรือ equation of state ของจักรวาล ซึ่งการตรวจวัด equation of state ของพลังงานมืดนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพยายามยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ในการเฝ้าสังเกตการณ์ความเป็นไปของเอกภพในปัจจุบัน การนำค่าคงที่จักรวาลวิทยาบวกเข้าไปในมาตราวัด FLRW หรือ Friedmann Lehmann Robertson Walker ที่ตั้งตามชื่อนักดาราศาสตร์ 4 คนคือ อเล็กซานเดอร์ ฟรีดมัน จอร์จ เลอแมต ฮาวาร์ด เพอร์ซี โรเบิร์ตสัน และอาร์เธอร์ เจฟเฟอร์ วอลเกอร์ ซึ่งอธิบายถึงการเชื่อมโยงแบบเรียบง่าย ความกลมกลืน และความสมมาตรในทุกทิศทุกทางของเอกภพที่กำลังมีการขยายตัวหรือกำลังหดตัว ซึ่งนำไปสู่แบบจำลอง Lambda CDM หรือ Lambda Code Dark Matter ซึ่งถูกอ้างอิงว่ามันเป็นแบบจำลองมาตรฐานของจักรวาลวิทยา เพราะว่ามีความสอดคล้องกันอย่างยิ่งของผลที่ได้จากการคำนวณ กับผลที่ได้จากการสังเกตการณ์ ดังนั้น การศึกษาสสารมืดและพลังงานมืด จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่น่าสนใจ และจำเป็นอย่างยิ่งที่นักวิทยาศาสตร์จะต้องไขปริศนาในหัวข้อนี้ให้ได้